สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกๆคนครับ ตอนนี้นะครับ สภาพ สถานการณ์ณปัจจุบันนะครับ ลงจาก ลำตะคองมาแล้วครับ มุ่งหน้าสู่กทมครับ ตอนนี้รถ ปริมาณหนาแน่นเลยนะครับ ให้เบิ่งภาพบรรยากาศ ไปนำกันครับ นี่คือลงจาก ลำตะคองมาเนาะครับ มุ่งหน้าสู่ สระบุรีเนาะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 3นะครับ 15 นาฬิกา ของบ้านเฮาเนี่ยนะครับ พี่น้อง FC คนใดกำลังเดินทางเข้ากทมก็เดินทางปลอดภัยเนาะครับ เบิ่งภาพ บรรยากาศสดๆนะครับ ช่วงเวลาบ่าย 3มุ่งหน้าสู่กทมเนาะครับ ผมก็เดินทางมาจากบรบือนะครับ ออกจากบรบือมา ก็ประมาณ 10 โมงบ่ ผมเดินทางออกจากบรบือนะครับ ออกมา 10 โมงเช้านะครับ ออกมาจากบรบือ ตอนนี้ 15 นาฬิกาครับ ลงจากลำตะคองมาเนาะครับ ก็มาเจอกับ บรรยากาศนะครับ การเดินทางของ พี่น้องบ้านเฮาเนาะครับ เดินทางมุ่งหน้าสู่กทมกันเนาะครับ กับบรรยากาศสดๆช่วงบ่าย 3 โมงครับ ก็เลยถ่ายคลิป ให้ FC เฮาเบิ่งเนาะครับ เพื่อ FC เฮา กำลังที่ตัดสินใจ เดินทางมื้อแลงนี้เนาะครับก็ ให้เบิ่ง ภาพบรรยากาศ ก่อนที่สิตัดสินใจเดินทางมื้อแลงนี้เนาะครับ เส้นทางก็มีหลายเส้นทางที่มุ่งหน้าสู่กทมได้เนาะครับ เลือกเป็น เส้นทางที่เฮาสิเดินทางได้เนาะครับ นี่ก็เป็นถนน ทางหลักเนาะครับ สาย อีสานบ้านเฮาเนาะครับ เส้น ลำตะคองสระบุรีเนี่ยนะครับแล้วก็ มุ่งหน้าสู่กทมเนี่ยนะครับ กับบรรยากาศในตอนนี้นะครับ เราเบิ่งภาพ เบิ่ง การจราจรไปนำกันนะครับ นี่ข้างหลังครับ คาดว่ามื้อนี้เนาะครับมื้อนี้วันที่2เดือน มกราคมเนาะครับ ที่2เดือน1ปี2568คาดว่ามื้อแลงนี้เนาะครับ คาดว่ามื้อแลงนี้ พี่น้อง FC เฮาก็คงสิ เดินทางกันหลายเนาะครับ นี่ก็เป็นการจราจรช่วง ยามมื้อเว็นเนาะครับ มื้อแลงนี้ก็คิดว่าพี่น้องเฮาสิออกเดินทางกัน อีกหลายเนาะครับ เดินทางปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคนเนาะครับ แต่คิดว่ามื้อแลงรถน่าสิ ปริมาณหนาแน่นเนาะครับสำหรับคืนนี้ กับการเดินทาง จาก กับภูมิลำเนาเนาะครับเฮาไปเฉลิมฉลอง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะครับ นี่คือบรรยากาศการ เดินทางจากภูมิลำเนาบ้านเฮาเนาะครับเข้าสู่กทมเพื่อที่จะมาสู่งานต่อเนาะครับ ให้พี่น้องทุกคน เดินทางปลอดภัยเด้อครับ ผู้กำลังสิเดินทางในตอนนี้แล้วก็ผู้ที่สิเดินทาง ค่ำคืนนี้แล้วก็มื้อต่อๆไปนะครับ เดินทางปลอดภัย สู่ผู้สู่คนนะครับ ถึงที่หมาย โดยสวัสดิภาพกันทุกๆคนเด้อครับนี่ครับเบิ่งภาพบรรยากาศณช่วงเวลา บ่าย3 โมงไปนำกันเนาะครับ กำลังมุ่งหน้าไปที่ สระบุรีครับ ผู้ลางคนเพิ่นบ่ไหวเลยพี่น้องเพิ่นก็เลยจอดรถนะครับ โอ้ติดคักติดแน่ สำหรับคลิปนี้เนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เลย กับเห็นบรรยากาศเนาะครับ การจราจร พี่น้องเฮากำลังเดินทาง มุ่งหน้าสู่กทมเนาะครับก็เลย ถ่ายคลิป ให้พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งกันเนาะครับ สถานการณ์ณตอนนี้เป็นแบบใดณมื้อนี้เป็นจังใดเนาะครับ ช่วงเวลา บ่าย3 โมงเนาะครับ นี่คือ ช่วงที่ลงจากลำตะคอง มุ่งหน้าสู่สระบุรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะครับขอบคุณครับ